ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับ เมื่อเช้านี้ไปตลาดสดหาดใหญ่ในมาครับภริยาให้ไปซื้อมะนาวโลหนึ่งตกใจหมดเลยครับพอเลี้ยวหัวเข้าไปในตลาดหาดใหญ่ในไม่ใช่มะนาวแพงครับตอนนี้ถูกแล้วโลห้าสิบหกสิบบาท แต่ว่าตลาดหาดใหญ่ในในซอยยี่สิบสี่เพชรเกษมครับเงียบอย่างแรงเงียบหนักครับไม่รู้คนไปไหนหมด ปกติไม่ใช่แบบนี้นะครับคนเดินชนกันเต็มหมดรถมอเตอร์ไซค์ค่อยๆถอดไปทีละคืบครับแต่ว่าตอนนี้จัดแข่ง MotoGP ได้เลยครับไม่รู้คนหายไปไหนหมดถนนโล่ง ไม่ใช่ตลาดหาดใหญ่ในครับตลาดหาดใหญ่ในไม่ใช่แบบนี้ครับไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ ยังแต่แม่ค้าพ่อค้าลูกค้าหายหมด ไปถามแม่ค้าลูกนาวครับวันนี้วันอะไรคนหายไปไหนหมดแม่ค้าลูกนาวบอกปีเฮ้อไม่ใช่เท่าแต่วันนี้เรียกว่าเรียกว่าซื้อกาพันนี้ต่อเช้าต่อรื้อต่อเรื่องกาไม่รู้คนยังไม่ไม่รู้ต่อใดอีเหมือนเดิมคนไม่เบียเลยนี่ปีเฮ้อ โอ้โห บอกขายของยากครับหนักไปหน้าแล้วกับพันนี้ ดูแล้วหนักจริงๆครับพี่น้องครับคนแทบไม่ออกมาเดินตลาดกันเลยเซฟกันสุดๆไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วครับตลาดโล่งแบบนี้น่ากลัวครับน่ากลัว ไม่รู้ที่อื่นเป็นแบบนี้ไหมครับถ้าเหมือนกันและมันจะขายจะกินกันยังไงล่ะครับแบบนี้